ในโอกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กระทรวงคมนาคมในฐานะหน่วยราชการที่มีหน้าที่ในการพัฒนาการคมนาคมขนส่งของประเทศ ให้มีความสะดวกรวดเร็วและความปลอดภัย มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง จึงได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้จัดทำซีดีรอมร้อยเรื่องเรียนรู้สู่ความปลอดภัย ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านความปลอดภัยในการเดินทาง ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อมอบให้กับห้องสมุดโรงเรียนระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาทั่วประเทศ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักถึงความปลอดภัยในการคมนาคมให้กับเยาวชน เพื่อลดความสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุ จากการคมนาคมขนส่ง โดยรับการสนับสนุนงบประมาณ การจัดทำจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งมีรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียน รถสวยของกรมการขนส่งทางบก เนื้อหาในซีดีรอมนี้จะสื่อออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่ายๆ ดำเนินเรื่องเป็นแบบละครสั้นเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน น่าติดตามและจดจำ โดยเฉพาะกับเยาวชนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายโดยตรง ซึ่งซีดีรอมชุดนี้จะผลิตจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แผ่น เพื่อให้กระจายสู่โรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศไทยได้อย่างทั่วถึง กระทรวงคมนาคมจึงมุ่งหวังว่า ซีดีรอมชุดนี้จะเป็นประโยชน์แก่เยาวชนของชาติ โดยนำเนื้อหาในซีดีรอมไปปรับใช้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง อันจะนำไปสู่การลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของเยาวชนและครอบครัว เพื่อให้เยาวชนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบไป